การบัดนี้เทวดาตามไฟทิพย์ลงมาจากสวรรค์ชั้นฟ้าขอเทวดาก็ยกย่องลงนะครับเด้อ ขอ อัญเชิญเทวดาหมื่นโลกธาตุแสนโกฏจักรวาลเอาไฟทิพย์ลุกแต่เมืองสวรรค์ลงมาส่งสการท่านพระครูศรีปัญญาวิเชียรอ้าวเทวดาเสด็จลีลาลงจากทิพยอาสน์ที่นั่งที่อยู่วิมานคำอ้าวเทวดาลงเอาไฟทิพย์โป่งหลวงพ่อพระครูศรีปัญญาวิเชียรอ้าวเทวดาโป่งหลวงพ่อแล้วเนอเลิกแทรกทรงสการณบัดนี้ เทวดาจูดไฟเนอแส เทวดาเอาไฟติดลูกเมืองสวรรค์ ได้หันเป็นเมฆ เมฆานกหัดบินขึ้นฟ้า กายเมฆ อันว่าเมฆอยู่ในเมืองฟ้านี่เป็นเมฆวิเศษ โอ้มีสปะสีอันว่าสีรุ้ง สีม่วงครามอีกนามน้ำเงิน เขียวเหลืองเพลิดเพลินในเครื่องงามสมสีส้มสีแดงอันว่าเมฆมีในเมืองฟ้านกหัดบินด้านเมฆด้านฟ้าขึ้นสู่ฟ้าไปมหานาทีสีทันดรข้ามน้ำมหานาทีสีทันดรไปยังเชิงเขาในป่าไม้หิมพานต์นะครับเด้อ อ้าววันนี้บอกไฟดอกบอกไฟเทียนตามอริยะขึ้นจุดทรงสการพระมหาธีระอย่างงดงามครับ
ฝากติดตามช่อง YouTube ไอ ดี แค่ไปด้วยนะครับผม ในช่องที่มีชื่อว่า Jaruwat Suttiprapa เลยนะครับผม ใครชอบคลิปที่ผมทำ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม กดไลค์ให้ตัวหน้าขอบคุณครับ ใครกดแชร์ขอให้
วันนี้ท่านพระครูปริยัติกิจจาภิวัฒน์ได้เป็นประธานการจัดงานออกมาแล้วงดงาม
อ่าร่ำรวยเงินทอง นะครับผม วันนี
พิธีการเรียบ้ร้อยตามแบบแผนที่ได้ปรากฏให้เห็น
เผาศพตุลุง วัดอ่าหมื่นของครามนะครับผมอำเภอเมือง
ขอบคุณศรัทธาวัดหมื่นของตัวงดงาม
จังหวัดเชียงใหม่ เผาแรกมาเผาที่ประตูอ่าสุสานประตูหายาเชียงใหม่นะครับผม
ดีงามเรียบร้อย บอกไฟตั้งหลาย อันเป็นดอกไฟดอกดอกไฟเทียน อ่าบอกไฟน้ำตกอ้าวทีมงานก้องฟ้าบอกไฟน้ำตกยะยาบอกไฟน้ำตกตาดเย็นวิลาสใสดังแก้วดุจดังอโนดาตงามยิ่งแล้วในหิมพานต์ดวงวิญญาณตุลุงขึ้นไปถึงป่าไม้หิมพานต์อันเป็นเชิงเขาพระสุเมรุปุรณกเนอร์เป็นแดนแห่งเทวดาได้หันบอกไฟน้ำอ้าวเตรียมพร้อมอาจารย์พร้อมพอด้วยจะให้ฉีดตรงไหนพอบอกคนเดียวเลยตะพุทธนะอ่าพออันไหนดีฉีดก็ฉีดอันไหนไม่ดีฉีดก็ไม่ต้องฉีดอ้าวได้ยินเสียงโคตรสารจ้างฮ้องอันว่าดวงวิญญาณแห่งหิมพานต์เหล่าจ้างสารทั้งหลายก็มาฮ้องในหิมพานต์ก้องในดงไพรบัดนี้จ้างโขงจ้างทั้งหลายโคตรสารจ้างตัวใหญ่กล้าจ้างตัวเป็นพญาได้หันนกหัดบินเข้ามาในป่าหิมพานต์ก็ฮ้องดังอันว่าโอ้บัดนี้เป็นสัญลักษณ์ว่าดวงวิญญาณตุลุงพระครูศรีปัญญาวิเชียรเข้าป่าไม้หิมพานต์และจะได้ลวดขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าเลยเด้อจะได้บินบนเหินอากาศขึ้นไปยอดเขาพระสุเมรุวาสบรรพตสิริโลเป็นที่ตั้งแห่งสวรรค์เทวโลกแห่งพญาอินทราเจ้าฟ้าธิราชวันนี้สลากเก็บบอกไฟจ้างฮ้องแล้วเนอ
พอไฟจ้างห้องเสร็จไปแล้วนะครับผมคนยังนักอยู่เลย เนี่ยเทวดา หลับอยู่นี่ ฮ้อนเลย เตียวมันโลห้องมันนะครับผมฮ้อนเกิน แดดเพ่งไปเพ่ง คนจัดหนักนะครับ นี่บรรยากาศโดยทั่วเลยนะ พาไปดูโดยทั่วตอนนี้ไฟกำลัง จะตีอยู่นะ นี่บรรยากาศโดยทั่วงานนะครับผม
อ้าวฉีดคอ ตั้งคอ ฉีดไปที่ลำคอนก อ่าที่ลำคอนก เท้าเลย ที่คอหนึ่งเฉพาะคอ เร่งให้น้อย ไปใกล้ๆเอาละเอาละเอากันน้อยโอเคครับขอบคุณครับ เอาละเอาละตั้งจะมัดปล่อยก่อน
เฮ้ย ฝรั่งก็มาพอ <laughs> ฝรั่งมาเคยหันฝรั่งมาเคยหันนะ ฝรั่งว่า ถ้าไอปิ๊กไปที่บ้านไอจะเอานกแบบอีสักตัว ฝรั่งพูดฝางเนาะ มาอยู่เนี่ยนี่ดีกว่านะครับนะ แงมดิ มาฮ้อนเลยนะ
อ่าฉีดเข้าคอ
มันฮ้อนนะครับผม
อ่าฉีด
จะปล่อยไฟแห้งเกินมาได้นะครับผมต้องค่อยๆฉีดน้ำเข้านะครับ
ขาหน่อยที่ขา
อันเดียวถ้าเอาบาตานนะมาไฟไหม้ยุ่งนะครับ
อ่าฉีด
ใช่ไฟไหม้นกนะไฟไหม้อันรอบข้างเลยนะครับ
โอเคโอเคขอบคุณครับเยี่ยมไม่ตั้งยอดลงมา
ผมผมสไตล์ผมนี่ถ่ายมาเหมือนคนอื่นนะครับผมผมถ่ายให้ดูอันนี้ตัวถ่ายให้ดูบรรยากาศตัวนะครับผมรอบงานไปตัวเนาะบรรยายตัวนะครับผม นะครับสไตล์ผมจะถ่ายถ้าใครชอบก็ กดติดตามเลยนะครับผมนะครับใครมาชอบก็ไปดูช่องอื่นได้นะครับผมบอกว่ากันนะครับ
ตั้งหัวที่หัวนก
นะครับใคร
ตั้งคอเข้าคำตั้ง
จะคอมเมนต์ก็คอมเมนต์ได้นะครับผม
เอาละเอาละเดี๋ยวก่อนปล่อยเถอะเข้าทำบนก็ขึ้นจ้ะ
กำลังไหม้กำลังไหม้อันนี้เขาฉีดอยู่นะครับ
ค่อยๆลงไปก่อน
ใจเย็นๆเนาะ ไฟกำลังจะล้วงอันนี้
ของตุลุงไม่ดีไม่งามเลย
ให้ เพื่อรับชมบรรยากาศโดยทั่วกัน
เอานั้นบวงกลับมาวันนั้นลงก็หน่อยก็หน่อยยับยับยับโอ้โหวันนั้นเข้าท่า อ่าตุลุงหมื่นเงินของเขามาเยอะกันนั่นเนอะ อ้าวไม่ขึ้นทางบนนะตุลุงเนอะ อ่าขึ้นทางบนเลย ควันอุควันอุ้ม เอาเอาขึ้นเอาจื้อขึ้น เอาละเอาละ จะมันหัวจะมันปล่อยมันอุ้มอุ้มอยู่นั่นเลย เฮ้ยสลาขึ้นตะบนก่อน เอาดีเอางามเหมือนตุลุงบวงกลับมาตุลุงเนอะ อ้าวสลาพร้อมขึ้นหรือยัง อ้าวไฟขึ้นเนอะกล้องฟ้าส่งไฟเนอะ อ้าวลุกเลย อัดโต้ตอนเนี้ย อ้าวปล่อยเลย โอ้ อ้าวไปยังไปยังไปยัง นกพัดมาเอาที่ค้านหัวแล้วบอก เอาโหเดี๋ยวก่อนอ้าวขึ้นละขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เอาละ
ครับตามโบราณบ้านเมืองเขาเนี่ยเนาะ อ้าวไฟโหมไฟโหม โต๊ะผ้าเพดานขึ้นเลย อ้าวเดี๋ยวก่อนเนาะข้าวเข้าคอหน่อยก่อน
ฮ้อนนะครับผม ไฟเริ่มแห้งเริ่มฮ้อนนะครับถอยออกมาก่อนเนาะ เดี๋ยวมาดูแห่ห้องนะครับผม แห่ต้องโหม โหมไฟอ่าเร่งไฟนะครับ งวดนะครับ อยู่ใกล้มาได้นะครับผมไฟฮ้อนเด็กๆนะ
เอาค่อยเอาค่อยเอาละเอาละบาลสินเอาอย่างเงี้ย พยายามโบราณบ้านเมืองนี่ก่อน
โอ้ตกลงไม่ไงไม่ดีนะครับผมก็
โอ้ไม่ดีไม่งามนึงอ่าเรียบร้อยถือว่าผ่าน
เนาะ
เออนั่นโต๊ะผ้าเพดานโต๊ะผ้าเพดานขึ้นตามโบราณเอาโต๊ะเลย
เอาละ เอาเลย
เอาครูบาเจ้าพระโต๊ะผ้าเพดานเพื่อนโป่งครูบามหาเถระ อ้าวดับมัดไฟที่มันจะไปทางบ้านคน อ่าดับมัดอย่างเดียวตั้งในพระสีดอย่าไปสีดเข้าตั้งในเนอะมัดไฟจะตื่นฉีดรอบๆกันกันไว้อย่างเดียวอย่าฉีดเข้าข้างในกันไว้อย่างเดียวกันไว้อย่างเดียว
เอา
โอ้เนี่ยโป่งยังบักเก่า อ่ากันข้างนอกไว้กันข้างนอกไว้ อ่ากันข้างนอกไว้
ฮ้อนนะครับผมฮ้อน
ถือถือใส่ดีๆกันไฟเนอะ
ฮ้อน
อ้าวลดอุณหภูมินิดหน่อยฉีดเข้าไปกลางน้อยลดอุณหภูมิ
เครื่องเพดานปูดสองแจ้งแล้วนะครับ
กลางอ้าวพอ
ถ้าปูดสี่เอาสามแล้วเอา
ครับพอพอเอาเป็นระยะระยะพอ
อ่า
อ่าปล่อยเลยปล่อยเลย
ฮ้อนเกินนะครับผม นี่ก็เร่งนะครับผมเร่งไฟละ ฮ้อน
อ้าวขอบคุณทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพเด้อขอบคุณพี่น้องศรัทธาบ้านเฮาเมืองเฮาอยู่ดีมีแหงทุกวันขอบคุณให้มาส่งสการวันนี้งดงามเรียบร้อยขอบคุณทุกทุกคนเด้อ โอ้โมแฮแฮกับเพชรโมแดงแล้ว อ้าวโมแฮแฮกับเพชรโมแดง ฮะ มันฮ้อน เทใจยงมันขึ้นเลย อ้าวลงแล้วเรียบร้อยผ่านโอเคขอบพระคุณทุกท่านครับอ้าวอยู่ดับเพลิงครูมาคนเดียวเด้อเรียบร้อยขอบคุณพระเจ้าพระสงฆ์ครูบาอาจารย์ทุกรูปกันวัดคนเดียวกันเพลิงคนเดียวเด้อเอาจุดมอดลงมอดลงเด้อขอบคุณทุกท่านทุกคนครับขอบคุณเครื่องเสียงเด้อขอบคุณทีมงานเครื่องเสียงขอบคุณทีมงานหมู่เฮหามแดงเอาจุดหามลงเอาจุดหามลงแห่เลยเอาแปลงทำไมอาจารย์ตุ๋ยซอยผามนะน้อง อาจารย์ตุ๋ยซอยผามมาต้องมาไม้แปลงไหม อ้าวขอบคุณทุกท่านนะครับเด้ออ่าเรียบร้อยสมบูรณ์งดงามครับขอบคุณหลวงพ่อพระครูชัยยศ
นี่ม่วน